มองว่าซั่น ปลาเพิ่นไปใส่มองมาคือได้หลายแท้วะ
มอง 7 เส้น
ปลาอิหยังครับนี่ ปลาตะเพียน ปลามันเสือ
7 เส้น
7 เส้น โอ้ เต็มเลยบัดนี้
หนึ่ง หนึ่ง
นึ่งใส่ผักกาด สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้สิพาทุกคนมาอัปเดตนาคำแพงครับ ยายบุญนอนนาครับ มื้อนี้ลูกชายไปหาปลาครับ ใส่มองครับ ได้ปลามาหลายครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ BL Channel เลยนะครับ มองว่าซั่น ปลาเพิ่นไปใส่มองมาคือได้หลายแท้วะ
มอง 7 เส้น
ปลาอิหยังครับนี่ ปลาตะเพียน แม่นบ่ โอ้ ลาบปลาตะเพียนพอดีเลยนี่ <laughs> ลาบใส่แม่ติ ปลามันเสือ
7 เส้น
7 เส้น จั่งใดจั่งรู้
เอา ซื้อมาคักบ่รู้จั่งใดเนาะ
เออ ก็รู้ โอ้ เต็มเลยบัดนี้
หนึ่ง หนึ่ง
นึ่งใส่ผักกาด โควิดแฮงหลายนะซิมื้อ
บ่อยากฮอดบ้าน
สิเฮ็ดหยังไว้กินยายนี่
ก็สิคั่ว
คั่วไว้เถอะ
ตากถ้านึ่งอิหยังไป
ตากถ้านึ่ง คันมีผู้ลาบผู้ก้อยนี่คือสิคักเนาะ ปลาสดๆ มาจากห้วย เพิ่นไปใส่มองมาครับนี่ ปลาตัวเดียว ล้วนๆ ชนิดเดียว
ตัวเดียว หลายตัวอยู่
<laughs> ปลาตัวเดียวหมายถึงชนิดเดียว อ้อยต้อยบ่มีแนวอื่นปน โอ้ เพิ่นไปไล่มองได้หลายอีหลีครับ ประมาณจัก
ตักเอา
หลายโลอยู่ ยายสิมาแผ่ไว้ เฮ็ดไว้ ไว้ถ้านึ่ง ไว้ถ้าปิ้ง ถ้าแจ่วไป อยู่ไฮ่อยู่นา หาอยู่หากินครับ ตามภาษา ตามวิถี ฮะ เอาไปขายบ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเล่นไฮ่เล่นนานำยายบุญนะครับ แล้วก็มาเบิ่งเปิดโอกาสอยู่ไฮ่อยู่นาไปแล้วครับ หนีห่างไกลจากโควิดดีพร้อมครับ หาอยู่หากินง่ายครับ จั่งใดก็ให้กำลังใจ BL Channel ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเลยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม